สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สุดเศร้า นั่งมองน้ำไหลเข้าท่วมบ้าน ขึ้นป้ายประชดหน่วยงาน อดีตดาบตำรวจสุดเศร้า นั่งมองน้ำไหลท่วมบ้านอย่างหมดความหวัง พร้อมขึ้นป้ายประชด เก้า กันยายน หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงาน จากกรณีมีการสร้างขยายถนนสาย สองศูนย์ห้า หนองบัวโคกเทพสถิต ผ่านตลาดห้วยยายจิ๋ว อำเภอเทพสถิตชัยภูมิ เพื่อให้การสัญจรไปมาสะดวก แต่ขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านจำนวนหนึ่งได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างในครั้งนี้ โดยเฉพาะในช่วงที่มีฝนตกลงมา หนีไม่พ้นผลกระทบเกี่ยวกับน้ำท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านจนได้รับความเสียหาย ในขณะที่วันนี้ตลอดทั้งวันฝนตกตลอด และมีการนำภาพเหตุการณ์น้ำไหลบ่าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านในเขตอำเภอเทพสถิต โดยเฉพาะที่บ้านของดาบตำรวจทิพยา อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี บ้านเลขที่ หนึ่งหกสาม หมู่ ยี่สิบเอ็ด บ้านประสบโชค ตำบลห้วยยายจิ๋ว เทพสถิตชัยภูมิ เป็นอีกหนึ่งคนที่รับผลกระทบจากการก่อสร้างถนนในครั้งนี้ โดยทางผู้รับผิดชอบในการสร้างถนนครั้งนี้ มีการวางท่อระบายน้ำผ่านหน้าบ้าน ไม่มีการทำคลองส่งน้ำหรือวางท่อให้ผ่านพ้นจากหน้าบ้าน เวลาฝนตกน้ำจะไหลทะลักเข้ามาในตัวบ้าน ทำให้สิ่งของเครื่องใช้ได้รับความเสียหาย ตลอดระยะเวลาที่มีฝนตกลงมา จนดาบตำรวจทิพยาท่านนี้จนปัญญาที่จะรับมือกับน้ำท่วม จนต้องขึ้นป้ายประชดหน่วยงานที่รับผิดชอบไว้บริเวณหน้าบ้านของตัวเอง โดยระบุข้อความว่า สถานที่รองรับน้ำไว้สำหรับเลี้ยงปลา หมู่ ยี่สิบเอ็ด ตำบลห้วยยายจิ๋ว เทพสถิต เพื่อเรียกร้องให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเข้าช่วยเหลือดูแล แก้ไขปัญหาโดยเร็ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ